ในการออกแบบกล่องไอศครีมน่ะ เอ้ยรองเท้าน่ะไนกี้อ่ะ มาจาก กล่องไอศครีมและทีนี้สองอันมาผูกกัน มันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีพรมแดนครับแล้วทีนี้เหนือกว่านั้นคือจริงๆคือคุณเบนกับเจอรี่เนี่ยเขาก็เป็นแฟนกันสองคนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ไอศครีมนะไอศครีมดังอะไอศครีมในประเทศออสเตรียแล้วก็จะมีกฎของเขาอยู่แล้วว่าถ้าใครที่กลับไปกินร้านเขาน่ะจะสั่งไอศครีมกินน่ะจะสั่งรสเดียวอ่ะซ้ำกันสองอันไม่ได้ เหมือนเปิ้ลบอกฉันชอบอ่ะฉันจะกิน ช็อกโกแลตสองอันฉันจะกินบราวนี่ฉันจะกิน นูวุชอะไรเงี้ยเขาไม่ให้เขาจะเป็นกฎของเขาเลยแบบเขาจะไม่ให้กินอะไรที่มันสองอัน เพราะว่าเขากำลังเรียกร้องสิทธิ์ทำเรื่องการรณรงค์อ่ะสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์พวกเพศเดียวกันอ่ะ พวก LGBT อ่ะ สองคนเนี้ยเขาเป็นแฟนกันเขาก็แบบผัวเมียภรรยากันนั่นแหละผัวเมียภรรยากันแล้วเขาก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์ไอติมเนี่ยจะขึ้นชื่อเลยในออสเตรเลียน่ะ ซึ่ง เขาก็ทำเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้มานานนะในออสเตรียก็จะรู้เป็นข่าวโด่งดังเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ใช่สายวายหรือสายแบบนี้ก็จะไม่รู้เรื่องหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปติดตามเนาะมันเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มแต่น้องอ่ะรู้ พี่น่ะรู้ คือเขาจะมีกลุ่มอะไรที่มันระดับโลกระดับอะไรอย่างเงี้ยสองคนเนี้ยพี่กับน้องเนี่ยเขาจะรู้หมด แล้วมันก็บังเอิญไม่ใช่บังเอิญหรอกเขาตั้งใจมาโพสต์ให้เรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะเขาสื่อ ถึงว่าเนี่ยเจ้าของไอศครีมเจ้าของแบรนด์ไอศครีมเนี่ย คุณเบนกับเชอรี่เนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันนะครับ แล้วก็เขาก็เรียกร้องสิทธิ์ของเขาเหมือนกันแต่เขาจะทำเขาเรียกว่า ถ้าพูดเหมือนคนไอ้นั่นนะเขาเรียกว่า ถ้าเป็นคำที่เขาพูดเขาคือกบฏนั่นแหละ กบฏก็คือการคิดการทวงสิทธิ์ตัวเองในสิทธิในระดับของประเทศเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเขาก็ทำได้แบบประมาณนี้เขาก็โพสต์ออกมา แต่เราเนอะฟิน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  เข้าใจไหมแพนเค้กเข้าใจแอดไหม เข้าใจไหมจิ๊บ เข้าใจไหมพี่เปิ้ล แอปเปิ้ลคุณแคตตี้หวัดดีนะคะคุณนานายี่บัว9785หวัดดีนะคะ คือเขาก็จะสื่อออกมาแล้วก็ถึงอ้อบางอ้อ ใช่เลยมันต้องใช่เลยคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันใช่แต่การสื่อสารของเขาออกมามัน คุณเจียเฟย654หวัดดีค่ะ เข้าใจง่ายนะคะเข้าใจอะไรคะสาววายสาววายป่ะ สวัสดีค่ะเชิญมาเอามาตามใจกันตอนนี้สวัสดีทุกคนนะคะคือมันเป็น moment แบบน่ารักน่ารักอ่ะแล้วก็แบบ บางทีมันไม่ต้องมาพูดหรอกภาพเอ่ย อะไรเอ่ยมันสื่อออกมาหมดเลยแม้แต่ในมิวสิกวิดีโอของพี่จ้านอ่ะ มันก็จะ สื่อหมดแหละเพื่อนๆสงสัยลูกค้าเรา จะเข้าอีกแล้ว <laughs> ถ้าเราสะดุดหรือเราหายนี่คือแบบว่าโทรศัพท์เรามันมีสายเข้านะเพื่อนๆแล้วก็แบบ หลุดไปก่อนอะไรเงี้ย ใช่ไหมเจียวเฟยได้ดูที่แอดลงโพสต์ล่าสุดไหมจ๊ะ ไปฟินหรือยังอะ ไปฟินหรือยัง จิ๊บไปฟินหรือยังจิ๊บ พี่เปิ้ลไปฟินหรือยังชาลอตสวัสดีจ้า แพนเค้กเข้าไปดูนะในโพสต์ล่าสุดที่แอดโพสต์ เข้าไปดูเลยครับเข้าไปดูเลยออลลี่ที่ชอบมินเนี่ยน มินเนี่ยนไปคุยกับลูกเรารุ่น Gen Beta เลย <laughs> แววดาวสวัสดีค่ะ Gen Beta เด็กเกิดปี55นะ <laughs> ในนี้จะมีเด็กเกิดปี55อยู่นะ แล้วก็สูงสุดในนี้มันก็จะประมาณ71นะ อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะแต่เขายังไม่บอกเรา คุณธนพัฒน์ พามาพิวเหรอคะแม่หนูนาหวัดดีค่ะ อันนี้แอดนะ เพื่อนๆเราลืมเอาขาตั้งมาเราเลยมานั่งไลฟ์อยู่ชั้นล่าง จริงๆเราจะขึ้นข้างบนเรารอรับเรายังงานยังไม่เสร็จ แต่เราอยากไลฟ์อยากพูดคุย อัปเดตข่าวนิดนึง อัปเดตข่าวนิดนึง ความคิดเห็นบางส่วนในไลฟ์ถูกกรองออกเพื่อปกป้องประสบการณ์ของชุมชนใครพูดอะไรอ่ะ คุณมีเป้าหมายสายฟ้าแลบอะไรอ่ะ เพื่อนๆคอมเมนต์อะไรเข้ามานะอี TikTok นี่มันยิ่ง ต้องอยู่นะ คอมเมนต์พูดอะไรเข้ามาเลยนะเดี๋ยวแอดจะอ่านนะข้อหัวใจกันอย่างนี้ก่อนนะ อย่างเงี้ยก่อน อือฮึ สวัสดีนะคะ อย่างไอ้ที่ลงโพสต์ล่าสุดนี่แหละแบบ หิวใจหิวใจอีป๋อโพสต์หิวใจแล้วมันก็จะมีมันมี ที่แบบบ้านคู่นะบ้านคู่แม่จีนเขาจับฟินอะจับแบบว่า moment อะ moment แบบที่น้องสื่อถึงพี่อะไอ้ที่โฆษณาไอ้ ครีมรองพื้นอะ ครีมอะไรไอ้สูตรอะ ที่ไปปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะเมื่อกี้ ที่ถ่ายออกมาน่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ที่น้อง ถือ ครีมอ่ะ แล้วมันมีเลข674อ่ะ แล้วก็ข้างหลังมันจะมีตัว X ไปดูนะ ไปดูนะ เพื่อนๆ ที่อีป๋อถือครีมกันแดดอ่ะ ไม่ใช่ครีมกันแดดครีมบำรุงสิครีมรองพื้นดิ แล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู มันสื่อยังไงรู้ไหมเดือนนี้คือเดือน5นะเพื่อนๆอย่าลืมว่าเดือนนี้คือเดือน5มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา พฤษภานี่คือเดือน5เมื่อไหร่ที่มันครบวันที่20คือ520 520คือ I love you ถูกต้องนะ เข้าใจตรงกันนะ คุณอะไรอ่ะ ที่วัดอะไรไม่รู้อ่ะหวัดดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราพูดกันในภาษาด้อมของเรานะ สัญลักษณ์ของพวกเรา เราจะเข้าใจกัน แล้วที่น้องโพสต์เมื่อปี 2000 ที่น้องมาโพสต์วันที่ 17 ปี 2019 เดือน 5 เก็ตฉลาดนะเจียวเฟย654อ่ะ เชิญมาพูดได้ <laughs> มาอธิบายเพื่อนเข้าใจหน่อยเร็ว ต้องบอกว่าเก็ตโอเคเข้าใจ <laughs> ไม่เจียวเฟยเอาสำหรับแบบว่าด้อมใหม่ด้อมใหม่คนใหม่หรือว่า บางทีภาษา อาจจะยังไม่เข้าใจบางคนยังไม่ใช่วายไม่ใช่สาววาย เลยอะไรเงี้ยก็จะไม่เข้าใจ หรือเพิ่งเข้ามาได้2 เดือน3 เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะยังไม่เข้าใจในสัญลักษณ์ ของการสื่อสารในด้อม ในบ้านคู่หรือในตัวหนังสืออาคาเดียนหรือสัญลักษณ์ที่พี่กับน้องเขาสื่อสารกันแต่อันนี้มันเป็นภาษาสากลนะเพื่อนๆ มันเป็นมาตรฐานมันเป็น ไม่ใช่มาตรฐานเขาเรียกว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไรอะสากลอิบบัดดีจ้าสากลเลยนะใช้กัน ในกลุ่ม LGBT ในกลุ่ม คนที่เขารู้เรื่องแบบนี้อักษรคาเดียนเนี่ยหรือสัญลักษณ์มือหรือสัญลักษณ์ มันเป็นภาษากายอ่ะมันเป็นภาษากายแม้แต่การทำมืออย่างเงี้ยอ่ะ เหมือนเวลาน้องถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปทำไมเหมือนเราอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าถ่ายรูปเนี่ยคืออะไร เอาเข้ากับเอาออกเนี้ยมันต่างกันยังไง <laughs> อีฟรู้เปล่า ใคร get ใคร get อ่ะ เจียเฟย654 get เปล่า get เปล่า <laughs> เก็ตเปล่า เพราะสำหรับอันนี้แอดพูดในฐานะที่แบบว่าเหมือนคนใหม่เข้ามาแล้วจะได้เข้าใจเนาะเวลาช่องอื่นเขาลงที่ไม่ค่อยได้ เขาก็พูดกึกกึกค้างมาเขาก็จะเข้าใจกันแล้วก็จะฟินกันเองอะแต่บางคนไปอ่านอาจจะอะไรงงพูดอะไรเนี่ยสื่ออะไรอะ เคมอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจภาษาหรือรูปภาพหรืออะไรที่มันสื่อกันความหมายกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านคู่ที่อยู่มานานเขาก็จะเข้าใจ พูดต่อ ที่น้องโพสต์วันที่17ปี2019วันเดือน5เดือนพฤษภาเนี้ย คือมันมีความหมายอย่างเงี้ยมันเป็นวันที่น้องโพสต์เรื่องแหวนเนาะเรื่องแหวนไอของ Chanel นี่แหละโคโค่คัทซึ่งตอนนั้นน้องยังไม่ได้เป็นแบรนด์นะยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรเลยนะยังไม่ได้เป็นโฆษกนะ น้องก็มีแหวนแล้วมีแหวนที่มันเป็นลาย X X Clue ที่ถ้าใครเข้าไปดูในช่องแอดจะรู้เรื่องพวกนี้นะเพราะแอดลงไว้ละเอียดอยู่นะ ลงเรื่องแหวนเรื่องอะไรเงี้ยลงไว้ละเอียดอยู่นะเพื่อนๆไปไล่อ่านดูนะ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงน้องก็โพสต์วันที่17เดือน5ปี2019ว่า เนี่ย ฉันมีแหวนลาย แหวนของ Chanel ลายโคลาย X Clutch นั่นแหละโคโค่น่ะเพื่อนๆต้องไปดูนะ นั่นคือน้องโพสต์ครั้งแรกเลย แล้วก็ มาอีกคือพี่ก็มาพูดมาโพสต์แบบประมาณว่า มันจะเป็นโพสต์แบบว่าโต้ตอบกันอันนี้ในปี 2019 นะแอดพูดถึงปี 2019ที่เขาโพสต์โต้ตอบกันพี่จ้างน่าจะโพสต์มาวันที่ 18 เดือน 5 ปี 2019 18 ก็คืออีป๋อ เดือน 5 เข้าใจนะ I love you มันเป็น 520 ทีนี้มัน อย่างเดือนเนี้ย เดือน 5 วันที่ 20 เพื่อนๆก็คอยดูว่ามันจะมีโมเมนต์อะไรออกมาแต่ถ้าไปจริงๆแอดมีรูปนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเพื่อนๆจะได้เข้าใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีรูปให้ดู